หลวงพ่อท่าน สืบสานและสรรสร้างสิ่งดีงามให้เกิดแก่สังคม ศาสนา สร้างความร่มเย็นต่อมวลมนุษย์อย่างไม่เลือกหน้า นับว่าเป็นลักษณะที่โดดเด่น ควรค่าแก่การสรรเสริญของสาธุชน หลวงพ่อ จึงเป็นสัญลักษณ์ และเป็นแบบอย่างของความเป็นไทย อย่างสมเหตุสมผลที่สุด น่าเสียดาย ที่ชุมชน สังคมเราในปัจจุบัน ของเก่าเลือนหายไปทุกทีทุกที ความโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อันเป็นลักษณะ เอกลักษณ์หนึ่งของความเป็นไทย หายากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ก่อนในชนบทบ้านนอกเรา มีแต่ความสมานฉันท์ แม้เดินทางก็ไม่ต้องตระเตรียมน้ำท่าให้วุ่นวาย เพราะ เมื่อย่างไกลไปทางใดแล้ว ทุกถิ่นที่ ก็ตั้งโอ่งดินไว้ให้ดื่มกินกันอย่างสมบูรณ์ ที่กล่าวมานี่ เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของวัฒนธรรมโบราณเราเท่านั้น ปัจจุบันคืออะไร อะไรคือความเป็นไทยก็ยังอธิบายกันยาก ด้วยไปนิยมเอากับวัฒนธรรมของต่างชาติต่างภาษา จะอนุรักษ์ไทยก็เกรงว่าโบราณ ครั้นจะประยุกต์ของไทย และของเทศ ก็แลจะล้าสมัย จิตของข้าพเจ้า เริ่มฟุ้งออกนอกลู่นอกทางอีกแล้ว มาตื่นจากภวังค์ ก็เมื่อได้ยินเสียงพระคุณเจ้ารูปนั้น กล่าวออกมาว่า โยม ได้ไปเยี่ยมชมที่องค์หลวงพ่อใหญ่หรือยังล่ะ ข้าพเจ้า นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เหลืองอร่ามที่ได้เห็นแต่แรก เมื่อขับรถใกล้เข้ามา คงจะเป็นพระพุทธรูปองค์นั้นนั่นเอง ที่พระคุณเจ้ากล่าวถึง ยังครับแต่ได้เห็นแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะถึงวัดเสียอีกแล้วครับ ใช่ใช่ เพราะองค์ของท่านลอยเด่นเห็นได้แต่ไกล บุรุษผู้ร่วมสนทนากล่าวขึ้น ก่อนที่พระคุณเจ้าจะกล่าวต่อไป โยมรู้ไหม ใครมาเที่ยวสิงห์บุรีน่ะ จะได้ไหว้พระสามอิริยาบถเชียวนา ท่านยิ้มอย่างเมตตาดุจเดิม แม้แต่ชาวสิงห์บุรีเอง บางคน ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ นี่อาตมาพูดจริงๆนะโยม มาสิงห์บุรีน่ะนะ ได้ไหว้พระสามอิริยาบถจริงๆนะ พระคุณเจ้าท่านกล่าวอย่างหนักแน่น และ ย้ำให้แน่ใจในตอนท้าย หมายถึงอย่างไรครับ ข้าพเจ้า ถามออกไปอย่างตั้งใจ ก็ด้วยความไม่รู้จักสิงห์บุรีดีพอ จึงทำให้ถึงบางเซ่อ เปล่าหรอก ไม่ใช่ข้าพเจ้าคนเดียวหรอก สามบุรุษที่ร่วมสนทนาอยู่ด้วย ก็ตีสีหน้างงๆอยู่เช่นกัน นั่นน่ะสิครับ อะไรคือพระสามอิริยาบถล่ะครับ หนึ่งในสามชายนั่น ถามออกมาอย่างอดรนทนไม่ได้เช่นกัน พระคุณเจ้า ผู้ผูกปมปริศนาแห่งความงวยงง ยิ้มออกมาเต็มใบหน้า อิริยาบถก็คือท่าทาง พระสามอิริยาบถนานา ก็คือพระที่อยู่ในท่าทางต่างๆกันสามท่าทางนะสิ ท่านยังคงกล่าววกวน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มละไมอยู่เช่นนั้น ก่อนที่พวกเราจะถึงบางอ้อจากคำกล่าวของท่านที่ว่า ก็พระนั่ง พระนอน และก็พระยืนยังไงล่ะ สามอิริยาบถหรือเปล่าล่ะ ท่านหันไปถามบุรุษสูงอายุที่สุดในคณะสามชายอย่างคุ้นเคย เจตนาของท่าน คงจะต้องการสัพยอกชายผู้นั้น โดยไม่ได้มุ่งหวังคำตอบแต่ประการใด พระนั่งก็ที่นี่ พระคุณเจ้ากล่าวต่อ พระนอนก็หลวงพ่อพระนอน ที่วัดพระนอนจักรีวรวิหาร พระยืนก็คือหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์ ที่วัดประโชติการามนั่นไงล่ะ ท่านกล่าวอย่างไม่ยอมหยุดยิ้ม แต่ละองค์น่ะนะ ล้วนเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่โต มีอายุเป็นหลายร้อยปีทีเดียว มีเพียงหลวงพ่อใหญ่ประธานพรที่วัดนี้แหละ ที่มีอายุน้อย เพิ่งสร้างมาเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้นไงล่ะ ผมมาสิงห์บุรีก็หลายครั้งนะครับรู้แต่ว่ามีพระนอน แล้วก็เคยไปกราบมาแล้ว แต่พระยืนนี่สิครับเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละ ท่านไม่กล่าวกระไรได้แต่หัวเราะหึหึในลำคอ ขยับกายเตรียมลุกขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ไป ไหนไหนโยมก็มาแล้ว วันเนี้ยอาตมาจะขอเป็นมัคคุเทศก์นำพาโยมชมวัดสักวัน เดี๋ยวหลวงพ่อน่ะจะตำหนิอาตมาว่าต้อนรับแขกของท่านไม่ดี ก็ท่านไปบอกให้โยมมา ก็แสดงว่าโยมเนี่ยนะคงจะต้องเป็นลูกศิษย์ หรือลูกหลานบริวารกันมานะไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งแล้วนะ ท่านยังคงหัวเราะน้อยๆ ยิ้มละไมเต็มใบหน้าอย่างปราณี พระทุกรูปในวัดนี้เป็นอย่างท่านหรือเปล่าเนาะ ข้าพเจ้า ตั้งคำถามถามตนเองอยู่ในใจ แล้วก็มีเสียงสะท้อนตอบกลับมาในทันทีนั้น คนทุกคนย่อมไม่เหมือนกัน แล้วพระจะเหมือนกันทุกรูปได้อย่างไรกันเล่า ไม่ใช่เสียงของหลวงพ่อ หรือเสียงจากผู้มีคุณวิเศษใดหรอก แต่เป็นเสียงของข้าพเจ้าเอง นั่นแหละ ที่ประมวลผลสรุปมาให้อย่างยุติธรรม ข้าพเจ้าเดินยิ้มตามหลังพระคุณเจ้ารูปนั้นไปติดๆตามด้วยสามบุรุษที่ดูเหมือนจะถูกชะตากัน ต่างก็ยังไม่ยอมแยกตัวไปทางใด ทุกคนล้วนมีความสุข ที่วันนี้เขาได้มีโอกาสแสดงออกถึงความเป็นศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มภาคภูมิ ขึ้นชื่อว่าศิษย์กตัญญูแล้ว การได้มีโอกาสกระทำภารกิจหน้าที่ แทนครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ยกย่องสรรเสริญคุณงามความดีของท่าน ย่อมเป็นที่ปรารถนาของบรรดาศิษย์เหล่านั้นทุกคน และพระคุณเจ้าหนึ่ง ฆราวาสอีกสามบุรุษ ก็ได้พยายามกระทำหน้าที่ศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วขณะนี้พวกเราเดินข้ามถนน ตัดเข้าไปยังบริเวณพุทธสถานขององค์หลวงพ่อใหญ่ ที่รายล้อมไปด้วยวิหารคด ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้โดยรอบ พระคุณเจ้ารูปนั้น บรรยายพุทธลักษณะ และเจตนาของการสร้างให้ฟัง สลับกับการเสริมต่อของชาย ผู้มีอายุในคณะสามชายข้าพเจ้าฟังอย่างปิติ ก็ด้วยจิตใจของข้าพเจ้าขณะนี้ อิ่มเอมไปด้วยความสุข บรรยากาศรอบด้านล้วนสร้างความสงบ เยือกเย็นให้กับจิตใจได้ดีจริงๆจุดธูปบูชาแล้ว ข้าพเจ้าก็ก้มลงกราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ชื่นใจเหลือเกินที่ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ หากวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อยังคงอยู่ จะเป็นบุญของเราสักปานไหน ที่ได้พบพระพุทธรูปโตใหญ่ สง่างามเหลืองอร่ามประทับประทานพรอยู่ตรงหน้า และพระภิกษุที่ยืนอยู่ข้างๆขณะนี้ เป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เมตตา แล้ว พลันภาพในความฝัน ก็ปรากฏสว่างวาบขึ้นในจิตอีกครั้งอย่างไม่ตั้งใจ หลวงพ่อ ท่านยื่นมือขวาออกมา ข้าพเจ้า จับมือของท่านด้วยความเคารพ รับรู้ในพลังบารมีแห่งความเมตตาของท่าน ความรัก ความศรัทธา สว่างวาบขึ้นในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม ข้าพเจ้า เงยหน้าขึ้นสบตาพระคุณเจ้ารูปนั้น ใบหน้าของท่าน ยังคงอาบไปด้วยความเอื้ออารี มีเมตตาอยู่ดุจเดิม อย่าคิดว่าอาตมาเป็นหลวงพ่อเขาล่ะ ท่านกล่าวยิ้มยิ้มเหมือนอ่านใจของข้าพเจ้าออก หรือเป็นความบังเอิญก็สุดเดา ข้าพเจ้ายิ้มตอบ ก่อนที่ท่านกล่าวไปเรื่อยๆและเรียบๆว่า ที่นี่ ก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นเช่นกัน ท่านเว้นระยะการพูด แล้วมองกราดออกไปรอบๆลานกว้างหน้าพระใหญ่นั้น เหมือนย้อนความทรงจำวันนั้น ช่างเทลานปูนหน้าพระนี่แหละ วิ่งกระหืดกระหอบเข้าไปหาหลวงพ่อที่กุฏิ บอกว่าฝนกำลังจะตก ก็ด้วยเมฆฝนดำทะมึนอยู่เต็มท้องฟ้า ถ้าฝนตกลงมา แน่นอนละ ว่าปูนที่เทไว้นั้น ย่อมจะเสียหายหมดอย่างไม่ต้องสงสัย จะโทษช่างไม่ดูตาม้าตาเรือก็ไม่ได้ เพราะก่อนที่จะเทปูนนั้น แสงแดดแผ่จ้า อากาศปลอดโปร่ง นายช่างก็เห็นเป็นโอกาสเหมาะ ละงานก่อสร้างทางอื่น ฉวยโอกาสทองเสียก่อน ที่ไหนได้ พอเทเสร็จเรียบร้อย ปูนยังไม่ทันจะแห้ง ก็ไม่รู้ว่าฝนไปรวมไพร่พลมาจากไหน พากันยกทัพปิดม่านฟ้ากระจ่างนั้นอย่างน่ากลัว แล้วท่านก็หัวเราะหึ่ๆอีก คงนึกขำลีลาการบอกกล่าวของท่านนั่นแหละ